สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน ใบพัดโดรนกันนะครับนี่คอของผมก็เป็นรุ่นมินิสามครับใบพัดตรงรุ่นนะครับ ทั้งสี่ใบเลย อ่าที่จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันชำรุดแล้วครับนี่ บินไปโดนต้นไม้ ใบไม้นะครับมันแหว่งนะครับผมก็เลยว่าจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ข้างบนไม่ ไม่แตกนะครับแต่ว่า เป็นรอยขีดข่วน นี้น่าจะใช้งานได้อยู่ ใบไม่แตก ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นริ้วรอย แตกนิดนึงครับแตกหนึ่งใบ แต่เราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ใบพัดโดรนนะครับมันจะมีหน้าหลังนะครับ แกะก่อนเลยครับ จะได้ ง่ายดีนะครับ จะได้ไม่ฉับฉน ใบนี้ น่าจะเป็นข้างล่างนะครับ อยู่นี่ครับ ดูคนนี้นะครับ ต้องต้องดูนี่ดีกว่าครับ ว่ามันอยู่ฝั่งไหนครับนี่นี่ เห็นไหมครับตัวตัวนี้ เห็นเลย ครับ ครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตา เหมือนเดิมเป๊ะ ใบเก่าจะไม่ทิ้งนะครับ ใบเก่ายัง สามารถเก็บไว้เป็นใบพัดสำรองได้เผื่อ แตกเยอะนะครับ เรายังเก็บไว้อยู่นะครับ เราจะลองหมุน อ่า ลอง เทคออฟดูนะครับ ว่า มันจะได้หรือเปล่า ถ้าบินขึ้นนี่แปลว่าโอเค ถ้าบินไม่ขึ้นนี่แปลว่า ใส่ไม่ถูก <laughs> ดูการเบี่ยงของ ตัวโดรนก่อนนะครับ ตอนนี้แสงมันไม่พอนะครับ มันก็เลยไม่อนุญาตให้ขึ้นบินนะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าเราจะหลอกให้มันมีแสงเราก็ต้องเปิดแฟลชให้มันนะครับ นี่ อนุญาตแล้วนะครับ ไม่ขึ้นแดงแล้วนะครับ ทดสอบ ทดสอบการหมุนก่อนนะครับ
Take off.
นิ่งอยู่นะครับ
Attitude mode. Glide positive.
โอเค ถือถือว่าสำเร็จนะครับผมบินได้ปกติ อ่า นิ่งๆเลยนะครับ โอเค จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม